รูปพระเครื่องเมืองคนแกร่ง พระแสงล้ำค่าศิลาแลงใหญ่ กล้วยไข่หวานน้ำมันลานกระบือ
สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตนำเพลงของประจำจังหวัดของกำแพงเพชร นำมาใช้ประกอบนะครับทำเมนูผอ.สมเดช สุรเดชนะครับ ชีวิตของคนเกษียณมีแค่นี้มีความสุขอยู่กับการทำกิน วันนี้มีถั่วฝักยาวปลอดสารพิษนะยังเหลืออยู่ มีหมูสามชั้นสักหน่อยนะครับ ผัดเผ็ด นะครับ กับถั่วฝักยาวเลย นะฮะ นี่ปรุงรสตามชอบไปแล้วกันนะ เมื่อก่อนนี่ใช้น้ำปลา เดี๋ยวนี้มาใช้ซอสปรุงรสฝาเขียว ซอสน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว นะครับ แค่นี้แหละชูรส เนี่ยไปไกลๆเลย ไม่ได้กินมา10 ปีกว่าแล้ว น้ำหน่อยนึงฮะให้มีน้ำจะได้ผัดถั่วอ่อนๆ เดี๋ยวเก็บ ใบมะกรูดกับใบกะเพรามาเติม นี่ได้มาละสองกำมือ มือละ ข้างหนึ่งก็เป็นใบมะกรูดอีกข้างก็เป็นใบ กะเพรา ซอยใบมะกรูดนะครับนี่ซอยเล็กๆละเอียดละเอียด ใส่เลย นะใส่เยอะไม่เป็นไรสมุนไพร นะเป็น ยานะครับ ใช้บำรุงร่างกายต่อต้านโรคภัยนี่ พืชพันธุ์สมุนไพรเนี่ยเดี๋ยวนี้เขา นะครับมีประโยชน์เยอะนะ ผัดไปดูข่าวไปฟังเพลงไป เนี่ยตักใส่จานเลยครับ แค่นี้แหละเสร็จเรียบร้อย นะตั้งโต๊ะเสิร์ฟได้ข้าวสวยร้อนๆสักจานหนึ่งครับ